สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ วันนี้แอนจะมาถวายเพลง ชื่อเพลงว่าสิ่งที่ได้รับจากการเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงภาพชีวิตจริง ช่างมหาศาลค่ะ บุตรมนุษย์ยังคงที่จะพูดต่อ ไป มนุษย์ผู้ซึ่งไม่สำคัญผู้นี้นำพวกเรา เข้าสู่ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนของพระราชกิจ เราผ่านการทดสอบการสั่งสอนที่มากมาย ล้วนเป็นประสบการณ์และถูกทดสอบด้วยความตาย เราเรียนรู้ถึงความชอบธรรมพระองค์พระบารมี เพลินเพลินไปกับความรักและกรุณา ของพระองค์และซาบซึ้งในฤทธานุภาพและพระปรีชาญาณมองเห็นถึงความน่ารักความน่าชื่นชมของพระองค์และความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะช่วยมนุษย์ให้รอด ในถ้อยคำของบุคคลธรรมดาสามัญผู้นี้ เราได้รู้เนื้อแท้ พระอุปนิสัยน้ำพระทัยได้รู้จักธรรมชาติและธาตุแท้ของมนุษย์และได้เห็นหนทางสู่ความรอดและเพียบพร้อม พระวจนะ ของพระองค์ทำให้เราตายและเกิดใหม่ พระวจนะเหล่านั้นนำพาความสบายมาให้เรา แต่ก็ทิ้งเราไว้กับความรู้สึกผิดและเป็นหนี้ พระวจนะนำมาซึ่งสันติภาพและความเบิกบาน แต่ก็มีความเจ็บปวดและทรมาน บางครั้งพวกเราเป็นเหมือนศัตรูพระองค์ ที่ถูกแพ้เผาเปลี่ยนเป็นเท่าทางด้วยพระพิโรธบางครั้งพวกเราเป็นเหมือนดังลูกแกะดังลูกแกะ ที่กำลังจะถูกเชื่อใน พระหัตถ์ของพระองค์ บางครั้งเป็นดังแก้วตาดวงใจที่พระองค์ทรงทนุถนอม เราเป็นกลุ่มคนที่พระองค์ทรงช่วยให้รอด เป็นดังนมแมลงในพระเนตรของพระองค์ เป็นลูกแกะหลงทางที่พระองค์ทรง ตามหา ทั้งวันและคืน ในถ้อยคำของบุคคลธรรมดาสามัญผู้นี้เราได้รู้เนื้อแท้ พระอุปนิสัยน้ำพระทัยได้รู้จักธรรมชาติและธาตุแท้ของมนุษย์และได้เห็นหนทางสู่ความรอดและเพียบพร้อม พระองค์ทรงปราณีดูแคลนและยังทรงจุนเจือพวกเราทรงปลอบโยนเตือนสตินำทางให้ความรู้ใจแก่พวกเรา พระองค์ทรงสั่งสอนบ่งวินัยและถึงกับสาปแช่งพวกเรา พระองค์ไม่เคยสนอยู่กังวลเกี่ยวกับพวกเรา ปกป้องดูแลเราทั้งคืนวัน ไม่เคยทรงห่างจากข้างกายของพวกเรา ทรงทุ่มเท เพียรพยายามทุกอย่างเพื่อพวกเราในคำของบุตรมนุษย์นี้เราได้ชื่นชมความบริบูรณ์ของพระเจ้าและมองดูบั้นปลายที่พระเจ้าทรงมอบให้เรา ในถ้อยคำของบุคคลธรรมดาสามัญผู้นี้ เราได้เห็นหนทางสู่ความรอดและเพียบพร้อม เอเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ